แล้วกันนะ
เต็มทุกวันไอเต็มทุกวัน
ต้องเอาซ่อมด้วยปะ ปาร์ตี้เลยช้อนซ่อม
ช้อนก็ได้
ว่ามา
ตัวจะแตกแล้ว
บิว
ฮะ
แล้วร้านนั้นยังอยู่ไหมร้านที่เราไป
อ๋อไม่
เนสท์จ๋า
ค่ะ
หมดเลยไหม มาข้างหน้าอย่ามาข้างหน้าอย่ามาข้างหน้า
อยากจะไปกันอีกใช่ไหมคะ
ใช่
เจ็บ
บรรยากาศแบบส่วนส่วนตัวมาก
เดี๋ยวหยิบใบหยิบแอปเปิ้ลหน่อยดิใบ
ไม่หยิบแอปเปิ้ลหน่อย
ฮะ
หยิบแอปเปิ้ลให้โซ่หน่อย
พระประแดง
มันไม่เดินไปตรงนู้น
สองชิ้น ชิ้นเดียวชิ้นเดียว
อันนี้อาจจะป้ายรถเมล์มันมีปู่เจ้าขีดสำโรง
เฮ้ย ไม่เคยลองเลยแอปเปิ้ลจิ้มอันนี้ได้ด้วยเหรอ ลองดู This should be
เรื่องสำรองตายแล้วทำไมเป็นอย่าง